ไม่เราตรงบ้านฟาร์มอ่ะพี่
เดี๋ยววิ่งต่อยกันรั่วมัวซวยหมด
อันนี้ตกลง
กูพาวิ่งหลัง
พี่บอมยิง
กูแรกมาเลย
พี่บอมยิงผม
รถเซิร์ฟฟาร์มไม่หายไปไหนหมดวะกลับบ้านไงเนี่ย
บอมยิงกูไปละไอ้บอมต่อยกูไปละบอม
ยิงหัว
ไอ้รถ drop ไปดิ
เออรถ
ขับรถไปรับหลวงพี่หน่อย
ไม่เดี๋ยวผมไปรับหลวงพี่เอง
เนี่ยรถดอกมารับหน่อยดีเนี่ย
เขา
อยู่เควิวเนี่ย
น่าจะอันนี้เหมือนกันนะ
ฟาร์มเดี๋ยวพี่บอม
อ้าวเอ้ยเข้าเกมไม่ได้แล้ว
ถนนนี่ไอ้พวกกูยืนเดี๋ยวกรรมการยืนบนเนินเดี๋ยวเอ็มดูคนละคู่เอ็ม
รหัสฟาร์มอะไรพี่รหัสฟาร์มอะไรอ่ะ
เอียอี
โอ้โหกู stream อยู่ไอเด็กเปรตเอ้ยถามทำไมกูบอกไปแล้ว
ไม่มีใครดูหรอก
บอมต่อยกูป่ะบอม
ดูในแชทดิดูในแชทกลุ่มเอาดิ
ไอสัตว์ที่เขาจับคู่กันให้ต่อยมึงไม่ต่อยไอ้เหี้ยทีนี้อยากต่อย
กูป่ะต่อยกูป่ะ
อันนี้แค่ส่วนตัวอันนี้แค่ส่วนตัวอันนี้แค่ส่วนตัว
ว่า
เดี๋ยวกูตัดแม่งออกจากกองมรดกแล้ว
ไม่มีใครดูหรอกน้อง
โอ้โหพูดงี้
มาดิ
มาคู่ 1-2ลงมาเลยกิวกัดอะดำโชกุนอะลงมาเลยลงมาเลย
ไปกิจกรรมแค่
พี่หยอกน้องชายพี่หยอก
เซิร์ฟฟาร์มชื่อเซิร์ฟในเอเนอะ
ไปถึงเอาง่ายๆตอนนี้จบปส
รหัสในแชทกลุ่มนะ
ยังไม่ถึงคู่กู
เฮ้ยใครรถใครเนี่ยไปรับหน่อย
ไปรับหลวงพี่หน่อยไปรับหลวงพี่หน่อย
ผมเพิ่งผมออกมาผมก็นั่งทำ YouTube อยู่บ้านนะครับ
ไม่เดี๋ยวผมมานะ
ขอให้เรียนให้จบเลย
เออฮัลโหลฮัลโหลทุกคนเลยครับทุกคนเลยไปดูหน่อยเร็วเปิด
หลวง
เปิดตังค์
พี่อยู่ไหนครับ
หลวงพี่ครับนิมนต์ดูหน่อยหลวงพี่
มึงนิมนต์หลวงพี่มาดูเลยเหรอ
เออมันต้องหลวงพี่เจิมหลวงพี่เจิมน้องวัดเจิม
เดี๋ยวให้หลวงพี่ไอ้นี่ถอนมงคล
หลวงพี่ภาคได้ปะหลวงพี่ภาคบาปปะวะ
หลวงพี่ถอนมงคล
หลวงพี่มีพระดีๆบ้างปะเอามาให้ผมแขวนหน่อยดิ
กี่ตัว
พี่บอมเอาให้มันระยะกว้างหน่อยไหมพี่มันจะได้จุกได้สวน
ไม่เอาแค่นี้เดียว
รหัสอะไร
มวยชนเอ็ม
เดี๋ยวส่งไปในแชทนะครับแชทกลุ่ม
เดี๋ยวมันหนี
โอนเท่าไหร่
จะกลุ่มอะไรหรือว่า
ในกลุ่มเลยครับ
เฮ้ยเราใครก็ได้ขี่รถรับกูเกี่ยวอยู่ดิไอ้ล็อกกี้ดิ
เดี๋ยวมีคนไปล็อกกี้อ่ะ
เดี๋ยวไปรับหลวงพี่ด้วยพี่บอม
ผมอยู่ล็อกกี้เนี่ยผมอยู่ล็อกกี้เนี่ยตอนได้รถเนี่ยที่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ได้น้อย
ไม่ขี้เกียจ
เทฟาวเทฟาวเทฟาว
ผมอยู่พรีเมียมเสีย
ไปดูไลฟ์ดิไปดูไลฟ์เร็วๆเลยใครไม่ดูเดี๋ยวปรับแพ้เลยไอ้เหี้ย
พี่เปล่าวะ
พี่ลอง stream ในดูดิพี่
ฮะ
คนดูเยอะกว่านะ stream ใน Facebook อ่ะ
เออเนาะ
ตัดมึงไม่ปะ
เกิน
ไม่เป็นไม่ตัวเดียว
นี่กระเป๋า
ทำไมพีเอสกูหน่วงอย่างวะเอ้าไม่ได้หน่วงนี่หว่า200 300
ใครขี่รถไปรับวะไอ้พวกขี่รถวะ
ตอนนี้ไม่มีไฟ
มึงก็เอาเป่ามาเลย